สำรวจนะครับผู้รวบรวมตรงนี้เนี่ยคุณครูจะต้องมีการแบ่งกลุ่มใช่ไหมจำได้นะครูหวานนะครับครูจะต้องแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกี่กลุ่มยังไงตามความเหมาะสม ของแต่ละโรงเรียนขึ้นอยู่กับบริบทของโรงเรียนนะครับมีการคละชั้นไหมนะฮะในประถมนะครับนะปตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 อะไรเนี่ยนะครับ มีการเติมข้อมูลส่วนต่างๆลงไปนะครับนะตั้งแต่ส่วนที่1นะครับในส่วนของหน้าปกนะครับผมจะไปเร็วๆนะครับ ส่วนนี้นะครับมีการแบ่งกลุ่มศึกษานะครับนะมีการแบ่งกลุ่มศึกษานะครับคุณครูต้องบริหารจัดการนะครับในเรื่องของการแบ่งกลุ่มนะครับนะศึกษาพืชนะกลุ่มละ1ต้นอะไรเนี่ยนะครับนะกลุ่มละ1ต้นนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับบันทึกข้อมูลต่างๆนะครับนะฮะผมจะไปเร็วๆนะครับนะฮะ การศึกษาข้อมูลพันไม้ การศึกษาข้อมูลพื้นบ้านนะครับในหน้าหนึ่งนะครับ นะฮะเติมข้อมูลลงไปนะครับ นะฮะมีการตรวจนะครับคุณครูอย่าลืมนะครับในการ ไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนของท่านนะครับพวกเราจะดูเรื่องของการตรวจงานของท่านนะฮะวันเดือนปี ที่ คุณครูตรวจสอบนะครับนะคุณครูต้องทำ2ปีใช่ไหมครับ2ปีนะฮะ เราก็จะดูว่าเอ๊ะคุณครูได้เมคข้อมูลไหมนะครับนะฮะได้มีการเมคข้อมูลไหมนะครับนะเราดูปุ๊บเราก็รู้ว่าท่านเมคข้อมูลนะครับนะฮะเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์ค่อนข้างจะมากนะครับ นะจากเผยแพร่เป็นเผยน่านใช่ไหมนะครับ นะครับ กระบวนการเรียนรู้ต่างๆผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ให้มากนะครับนะการศึกษาข้อมูลพันไม้หน้า2ตามแบบก.7-003 นะครับนะฮะที่เราทำไปแล้วนะครับนะฮะ หน้าที่3นะครับ หน้าที่4นะครับ หน้าที่5 6 7นะ8ตรงนี้ครับผมจะเน้นตรงนี้นะครับหน้าที่8นะครับเป็นหน้าที่ต้องสรุปลักษณะและข้อมูลพันไม้ของท่านนะครับ นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับคุณครูนะครับหน้านี้นะครับต้อง ตรวจสอบนะครับหลังจากที่ เด็กๆลูกๆของเรานะครับมีการรวบรวมข้อมูลและก็บรรยายลักษณะพันไม้นะครับคุณครูเป็นผู้ให้นะหรือผู้ถ่ายทอดนะครับความรู้ตรงนี้ให้ว่าการบรรยายต้องเป็นยังไงนะครับ นะฮะมีกี่ย่อหน้าอะไรเนี่ยนะครับคุณครูต้องช่วยอธิบายให้ลูกๆนะครับแต่ละกลุ่มนั้นรู้นะครับ
อันนี้ไฟไหนครับ
นะและก็คุณครูต้องตรวจอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ไฟไหนครับเนี่ยที่อาจารย์บรรยาย
มีแฟ้มงานนะครับนั้นคุณครูต้องรวบรวมไว้แหละว่า
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ในส่วนนี้นะครับคุณต้องมีแฟ้มงานไว้ตรวจนะครับอย่างสม่ำเสมอและเก็บรวบรวมเอาไว้นะครับเป็นหลักฐานนะครับ นะเป็นหลักฐานด้วยนะครับ ต่อไปนะครับในหน้าที่ 8 ที่ผมพูดถึงตะกี้นะครับมีอยู่ 3 องค์ประกอบใหญ่ๆนะครับ2องค์ประกอบใหญ่ๆนะครับที่คุณครูจะต้องเข้าใจนะครับนะ อันแรกนะครับบันทึกชื่อพื้นเมืองนะครับในการบันทึกชื่อพื้นเมืองในส่วนข้างบนตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้นะครับชื่อพันไม้อะไรนะครับและก็รหัสพันไม้นะครับในส่วนแรกนะครับ ในส่วนแรก ส่วนที่2นะครับนะส่วนที่2ก็คือส่วนนี้นะครับย่อหน้าแรกนะครับเป็นการบรรยายลักษณะวิสัยนะฮะ ใบดอกผลเมล็ดนะครับใบดอกผลเมล็ด เขียนเป็นความเรียงนะใช้ภาษาให้ ถูกต้อง สละสลวยนะครับตามภาษาไทยของเรานะครับตามพจนานุกรมนะราชบัณฑิตนะครับนะฮะฉะนั้นเวลาอ่านก็จะภาษาอังกฤษเรียกว่า smooth นะฮะอ่านแล้วคล้อยตามนะครับเห็นภาพนะฮะ อ่านแค่คำบรรยายก็จินตนาการเป็นต้นไม้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคไหมครับ ส่วนย่อหน้าที่2นะครับย่อหน้าที่2ตรงนี้นะครับนะฮะ นะ เดี๋ยวผมกลับไปก่อนย่อหน้าที่2ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นะครับฝั่งนี้นะครับเป็นส่วนที่ รวบรวมนะครับนะเป็นส่วนที่รวบรวมเอาลักษณะของ การสืบค้นนะครับ การใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยนะครับของพืชนะครับ นะฮะของพืชเช่นมะขามมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับ นะการใช้ประโยชน์นะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยพอ เสร็จแล้วนะครับ นะพอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณครูจะต้องตรวจนะและแก้ไขให้เด็กด้วยนะครับแก้ไขให้เด็กด้วยนะครับ นะว่าควรจะนะเขียนคำยังไงเช่นไม้ต้นหรือ ไม้ยืนต้นอะไรเนี่ยนะครับคุณครูก็ต้องแก้เป็นไม้ต้นอะไรยกตัวอย่างนะครับนะฮะ นะครับใบนะครับเริ่มจากรูปร่างขนาดสีผิวไหมนะครับนะถ้าคุณครูเรียงทุกชนิดนะครับ นะฮะให้เป็นฟอร์มเดียวกันนะครับก็ต้องเรียง ทุกชนิดนะครับนะฮะฉะนั้น เราจะเริ่มจากลักษณะรูปร่างของใบนะครับ ขนาดนะฮะใบนะครับชนิดของใบรูปร่าง ขนาดสีผิวก็ว่าไปนะครับนะฮะเรียงให้เป็นระบบนะครับและเวลาคุณครูส่งนะครับ ความถูกต้องทางวิชาการมาให้ ทางศูนย์ประสานงานนะครับดูตรงนี้ก็รู้แล้วว่าคุณครูมีระเบียบระบบยังไงใช่ไหมครับนะทุกชนิด นะฮะที่เป็นพันไม้ในสวนพฤกษศาสตร์นะครับคุณครูจะต้องเขียนนะครับบรรยายพืชให้เป็นระบบ ในแนวทางเดียวกันนะครับคนอ่านคนตรวจก็จะได้ชื่นใจนะครับแล้วก็ ประเมินคะแนนให้คุณครูนะครับ นะฮะจากใบ ไปดอกผลและก็เมล็ดเรียงแบบนี้เลยนะครับนะเรียงแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่เอาดอกขึ้นก่อนเอาใบทีหลังอะไรเงี้ยนะครับหรืออีกชนิดนะครับเอาผลขึ้นก่อนแล้วค่อยดอกอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณครูส่ง ข้อมูลส่วนที่เป็น ทะเบียนพันไม้มานะครับนะ พวกผมก็จะได้ตรวจและอ่านให้คะแนนที่ ได้เองประมาณนี้นะครับ ต่อไปในหน้าที่9นะฮะในหน้าที่9เนี่ยก็จะเป็นการสืบค้นข้อมูลทางพฤกษศาสตร์ที่พวกเราได้ดำเนินการไปแล้วเมื่อวันกับวันก่อนนะครับว่าเราได้นะสืบค้นข้อมูลจากนะฮะหนังสือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับนะ ก็บันทึกไว้ในหน้านี้นะครับ หน้านี้อาจารย์จะผมจะขอข้ามไปเร็วๆนะครับ แล้วก็หน้า10การบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในแบบก.7 นะครับ -03 การบันทึกข้อมูลส่วนนี้นะครับอาจจะบันทึกในส่วนของเรื่อง นะฮะข้อมูลที่อาจจะไม่ได้สืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะได้ข้อมูลจากปราชญ์ในชุมชนนะครับหรือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะได้จากนะฮะบางครั้งนะครับมักจะได้จากภารโรงนะครับภารโรงนี้ทำงานมาก่อนนะครับนะต้นกระบอกอายุ นะฮะ100 ปีนะครับในโรงเรียนเป็นไงครับ นะฮะ หรือ นะครับมีบางชนิดนะต้นมะขามนำเข้ามาปลูกตั้งแต่รัชกาลที่5อะไรเงี้ยนะครับนะที่เราทราบกันอย่างสวนหลวงสวนอะไรนะครับ สนามหลวงใช่ไหมครับนะมะขามเนี่ยนำเข้ามาปลูกนะครับ ในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่แล้วฮะ100 กว่าปีแล้วใช่ไหม100 กว่าปีแล้วนะครับและเป็นต้นไม้ที่นำเข้ามาจากประเทศอินเดียใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นพืชบ้านเรานะฮะดังนั้นเนี่ย คุณครูหรือน้องๆนะครับลูกๆเราจะได้รู้ว่าพันไม้เนี่ยไม่ใช่พันไม้บ้านเรานะครับ นะเหมือนแม้กระทั่งมะละกออะไรเนี่ยไม่ใช่พันไม้บ้านเรานะครับเรากินส้มตำเราไม่ได้กินพืชในประเทศเราเลยนะครับ ยกเว้นมะกอกนะครับนะฮะมะละกอพริก นะครับ จากอเมริกาใต้นะครับนะจากอเมริกาใต้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะคุณครูอาจจะไม่รู้เพราะคุณครูเกิดทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับ ครับ อันนี้สืบค้นเอกสารอ้างอิงนะครับ ทำไมกลับมาทีหลัง หน้า 10อันนี้ผม ก็จะดูการทำงานนะครับ การตรวจสอบเป็นระยะระยะนะครับนะฮะคุณครูต้องทำด้วยนะครับ นะฮะ พวกเราก็จะดูที่วันเดือนปีนะครับในการตรวจสอบผลงานของลูกๆนะครับนะฮะ ของคุณครูว่าเอ๊ะคุณครูได้ทำจริงไหมนะครับ ได้ทำจริงไหมนะครับ ดูความเป็นระเบียบความสวยงามนะครับการเขียนการรวบรวมข้อมูลนะครับ นะฮะ ลงนามผู้ตรวจชื่อคุณครูนะครับระบุวันเดือนปีนะครับ นะดูความระเบียบตั้งใจนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะฮะ นะครับทีนี้เรามาดูนะฮะ กระบวนการเรียนรู้ตรงนี้นะครับดูข้อ2บันทึกข้อมูลในแต่ละหน้าแสดงถึงความตั้งใจนะครับ แสดงถึงความตั้งใจความสวยงามของตัวหนังสือความเป็นระเบียบ นะฮะ มีความสะอาดนะฮะ ในการบันทึกไม่ตกแต่งไม่วาดภาพเพิ่มเติม นอกเหนือจากความเป็นจริงนะครับเช่น กลีบดอกสีแดงนะครับทาสีเหลืองอะไรเนี่ยนะครับก็ไม่ควรทำอะไรเป็นต้นนะครับนะฮะ ก็นะฮะ ในส่วนของ องค์ประกอบที่3นะฮะ ระดับการเรียนรู้ที่1นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเราจะดู ในส่วนลำดับการเรียนรู้ที่2นะครับซึ่งผมจะเน้นในส่วนนี้นะครับ เน้นในส่วนนี้
ลำดับการเรียนรู้ องค์ประกอบที่3ใช่ไหมฮะ บทที่3บันทึกสุนทรียภาพแห่งพันไม้ สุนทรียภาพ
ทีนี้นะครับการศึกษาพันไม้ที่สนใจนะครับการศึกษาพันไม้ที่สนใจนะครับวันนี้ พวกเราเตรียมพันไม้ให้นะครับในแต่ละกลุ่มกลุ่มละ1ชนิดนะครับ พันไม้ที่สนใจ ต้องจินตนาการถึงคุณครูนะครับอยู่ในโรงเรียนนะครับคุณครูต้องเลือกพันไม้นะครับเลือกต้นไม้เลือกชนิดพันไม้ มา1ชนิดนะครับนะฮะ ในโรงเรียนนะครับหรือใน ชุมชนได้นะไม่ได้นะได้ไหมฮะ ในทะเบียนพันไม้เลือกมา1ชนิดนะครับนะหลักเกณฑ์นะครับนะฮะหลักเกณฑ์การเลือกพันไม้นะครับ ไม่ควรที่จะเลือกไม้ที่เป็นไม้ต้นนะครับที่ออกดอกปีละครั้งอะไรแนวนี้นะครับ นะออกดอกปีละครั้ง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราต้องรู้ว่า เราศึกษานะครับให้ลูกๆศึกษาเนี่ยนะครับ ตลอดทั้งปีใช่ไหมนะครับตลอดทั้งปีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม้ต้นนั้นนะเช่นศึกษาต้นกระบอกออกดอกแค่ครั้งเดียวนะครับใช้เวลาแค่1สัปดาห์ก็ร่วงแล้วนะครับดังนั้นข้อมูลส่วนต่างๆเราจะไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นพยายามเลือกต้นไม้ที่นะฮะ เลือกชนิดพันไม้ที่ มีดอกตลอดทั้งปีนะเป็นไม้ล้มลุกอะไรประมาณเหล่านี้นะครับเช่นผมยกตัวอย่างนะครับในโรงเรียนจังหวัดเลยนะครับโรงเรียนประชานุเคราะห์จังหวัดเลย เขาเลือกพันไม้ นะครับมา1ชนิดเป็นพันไม้ศึกษาก็คือเลือกฝ้ายนะครับเลือกฝ้าย นะครับ นะเลือกฝ้าย ดังนั้นเนี่ย คุณครูเขาก็จะศึกษาส่วนต่างๆนะครับลักษณะพันไม้ทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ วันนี้เราจะให้แต่ละกลุ่มนะครับศึกษาพันไม้กลุ่มละ1ชนิดนะครับ1ชนิดเราจะทำอะไรบ้างเรามารู้ก่อนนะครับ การศึกษาพันไม้ที่สนใจในวงเล็บพืชศึกษานะครับนะฮะ มีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์รู้ความแตกต่าง ความและความหลายหลากส่วนประกอบต่างๆของพันไม้นะครับ พืชของเรานะพืชที่ศึกษานะฮะคือปัจจัยหลักที่จะต้องนำมาใช้เป็นสื่อและบูรณาการสู่การเรียนการสอนนะครับ สู่การเรียนการสอนดังนั้นเนี่ยพืชที่คุณครู ศึกษาวันนี้นะครับเราจะจำลองจากพืชที่คุณครูเลือกในโรงเรียนนะครับเลือกในโรงเรียนนะครับ ในองค์ประกอบที่5คุณครูจะต้องบูรณาการศาสตร์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระนะครับทุกกลุ่มสาระนะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะรู้ยังไงว่าพืชของเรามีลักษณะยังไงนะครับอันนี้ผม นะแสดงให้เห็นถึงลักษณะวิสัยนะครับผมคงไม่ต้องพูดถึงอีกนะฮะ ลักษณะวิสัยนะครับ
เป็นไงเราออก
นะมีระดับการเรียนรู้ นะฮะ ลักษณะภายนอกภายในนะฮะของพืช นะ โดยละเอียดนะฮะโดยละเอียดนะครับนะกำหนดเรื่องที่จะเรียนรู้แต่ละส่วนของพืช การเรียนรู้แต่ละเรื่องและ แต่ละส่วนขององค์ประกอบย่อยนำข้อมูลมาเปรียบเทียบความต่างในแต่ละเรื่องในชนิดเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยในการศึกษา พืชศึกษาคุณครูจะต้องทำนะครับตามลำดับการเรียนรู้ทั้ง4หัวข้อนี้นะครับ เหมือนสไลด์มันวกมาไหม หรือว่าผมกดผิดใช่ไหมนะครับ อันแรกนะครับการศึกษาลักษณะภายนอกภายในของพืชแต่ละส่วนโดยละเอียดนะครับเราจะศึกษาลักษณะภายนอกก่อนนะครับตั้งแต่ลักษณะวิสัยใบดอกผลและก็เมล็ดนะครับส่วนศึกษาลักษณะภายในนะครับเป็นการศึกษาเรื่องของกายวิภาคศาสตร์นะครับกายวิภาคศาสตร์ของพืช ผมมีกล้องจุลทรรศน์ให้นะครับมีกล้องจุลทรรศน์ให้ นะฮะอาจจะนะฮะต้องตัด section นะครับเดี๋ยวมี คุณครูอาจารย์นะครับแล้วก็น้องๆช่วยนะครับในการตัด section นะครับนะฮะช่วยดูว่าตัดอย่างนี้สวยไหมไม่สวยนะครับแล้วคุณครูก็ต้องศึกษาลักษณะ ภายในนะครับดูโครงสร้างภายในตั้งแต่ นะฮะเนื้อเยื่อชั้นนอกสุดเข้าไปข้างในสุด คุณครูที่ จะต้อง เก่งในเรื่องนี้น่าจะคุณครูสอนวิชาอะไรครับ ชีววิทยานะครับ มีคุณครูไหนชีวะบ้างมาจากชีววิทยาบ้างครับยกมือนะฮะ จากคณะวิทย์ นะชีววิทยากลุ่มนี้มีไหมครับครู มีไหมฮะ กลุ่มนู้นไม่มี ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเรียนรู้ร่วมกันนะครับเราเรียนรู้ร่วมกันนะครับ การศึกษาลักษณะภายในขึ้นอยู่กับบริบทของโรงเรียนด้วยนะครับนะฮะถ้า เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับถ้าเป็นโรงเรียนมัธยมก็ควรจะศึกษา ลักษณะภายใน แต่ทีนี้ โรงเรียนบางโรงเรียนนะครับนะเป็นประถมก็สามารถศึกษาได้นะครับอย่างลูกผมตอนอยู่ป.4 นี่ศึกษารู้ ลักษณะภายในของพืชแล้วนะครับนะฮะ รู้จักเซลล์พาเรนไคมาคอเรนไคมานะฮะ นะครับ เราดูนะครับ อันนี้เราจะต้องอันแรกจะต้องจำแนกรูปลักษณ์ภายนอกนะครับของพืชนะฮะเช่นนะครับ เรารู้แล้วนะครับเริ่มจากรากนะครับรากเป็นต้นไปนะครับ
ราก
ราก ลำต้น ลำต้นนะครับใบ ดอก ผลและก็เมล็ดเราจำแนกองค์ประกอบนะหรือส่วนประกอบของพืชได้แล้วนะครับ ถ้าแยกไม่ได้นะครับ ถ้ายังแยกไม่ได้ก็นะครับในวันนี้นะครับถ้าแยกไม่ได้นะครับ สอบถามอาจารย์ได้นะครับ เพราะว่าบางทีลักษณะของพืชอาจจะไม่ใช่เป็นไปตาม ที่เราเข้าใจอาจจะระบุผิดก็ได้นะครับงั้นเราต้องรู้จักการจัดจำแนก
ดอก
นะฮะรูปลักษณ์หรือลักษณะ ทางพฤกษศาสตร์ของพืชให้ถูกต้องนะครับ ตามอวัยวะของเขานะครับ ตั้งแต่รากจนถึงผลและก็เมล็ดนะครับ พอจำแนกเสร็จนะครับนะฮะ คุณครูต้องมีการวาดภาพด้วยนะครับ วาดภาพนะฮะโครงสร้างนะฮะ ใบดอก ลำต้นนะครับ ผล ดอก นะฮะ และใส่มาตราส่วนด้วยนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ
หนาม
อันนี้ จากนั้นคุณครูจะต้องสรุปนะฮะสรุปว่าลักษณะ ภายนอกของพืชนะครับ ตั้งแต่รากเป็นต้นไปนะครับ จะต้องนะฮะ บอกลักษณะตั้งแต่ลักษณะของอะไรฮะรูปร่างสีผิว นะฮะเห็นไหมครับตามนี้นะครับนะฮะ จะมีตรงนี้นะฮะ รูปร่างสีผิวเนื้อขนาดนะครับนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับกรณีเป็นกิ่งนะฮะเช่นอาจจะเป็นรูปทรงนะสีผิวเนื้อนะครับ สีด้วยนะใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณครูทำรากลำต้นใบดอกผลเมล็ดนะฮะคุณครูก็จะต้องเรียงนะสี ขนาดรูปร่างรูปทรงให้เป็นในแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ จะเอาไหนขึ้นก่อนคุณครูก็ต้องทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันนะครับ และอย่าลืมใส่มาตราส่วนด้วยนะครับ อย่างเช่นกรณีของใบนะครับ อย่างเงี้ยชนิดของใบขึ้นก่อนเป็นรูปร่างรูปทรงนะครับ แล้วก็แผ่น ผิวเรียบไม่เรียบไว้นะครับ แล้วก็มาสีนะครับ มีด้านหลังใบมีสีด้วยนะครับ มีขนาดนะฮะ รวมถึงก้านใบนะฮะ ว่ามีรูปทรงสีผิวขนาดยังไงนะฮะฉะนั้นคุณครูก็ต้องเรียงเป็นแพทเทิร์นเดียวกันให้เป็นระเบียบนะครับ นะฮะ ในส่วนของลักษณะของดอกก็เช่นกันนะครับนะก็เรียงลำดับนะฮะแล้วก็มีการ บรรยาย นะฮะ ให้ขึ้นต้นเหมือนกันเลยกับรากลำต้นนะครับ
สี่อย่างนี้ทุกวัน
ใบเหมือนกันแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ มาตราส่วนมีไหมนะครับนะ พร้อมทั้งวาดภาพชี้ส่วนประกอบนะชี้ส่วนประกอบโอเคนะครับ ผลก็เช่นกันนะครับ ผลก็เช่นกันนะครับ รวมถึงเมล็ดนะครับ ที่เรามาดูโครงสร้างภายในนะครับ ในโครงสร้างภายในนั้นนะครับ นะฮะวันนี้นะครับคุณครูอาจจะต้องตัด section นะฮะอาจจะเป็นรากลำต้นใบ นะฮะ ดอกผลอาจจะยากนิดนึงรวมถึงเมล็ดนะครับนะอาจจะยากนิดนึงอาจจะต้อง ดูเวลาว่าคุณครูมีเวลามากน้อยแค่ไหนในการตัด section นะครับแล้วก็ต้องวาดภาพหรือถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ชี้ส่วนประกอบข้างในนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็